<laughs> ยังอีก ยังอีก จะเกาอีกไง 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 นี่ <laughs> แม่บอกไม่ให้ไปเมื่อคืนนี้ ทำยังไง ยังไง พูดกันไม่ฟังเลยกันเลยใช่ไหม พูดนี้ไม่ฟังกันเลยใช่ไหม ฮะ ยังไงอะ ฮะ ยังไงล่ะ คือยังไง มันมีอาการยังไง บอกไม่ให้ไปก็ยังไป เป็นอาการแบบว่าพูดไม่ฟังใช่ไหม เป็นอาการแบบว่าพูดไม่ฟัง เป็นอาการพูดไม่ฟัง ไปโดนเขากัดมา ปลอกคอเนี่ยก็ไม่มีแล้วเนี่ย ไปโดนเขากัดมาเนี่ย ปลอกคอเนี่ย เนี่ยอยู่ไหนอะ ไหนอะ ปลอกคออยู่ไหนอะ ไหนอะ ปลอกคออยู่ไหนอะ บอกแม่มาสิ ปลอกคอไอ้หนูอยู่ไหน ปลอกคอไอ้หนูอยู่ไหนเล่า ใครเอาปลอกคอหนูไป ฮะ ฮะ ขาเนี่ยทำไมมันซี้เด่ไว้อย่างเงี้ย ขาเนี่ย ฮะ แต่มันเด่ไว้อย่างเงี้ย แล้วยังไงเนี่ย เอา ถ้างั้นอยู่ท่านี้อะ <laughs> ทำไมล่ะ บอกไม่ให้ไปนี่ไม่เคยฟัง ไม่เคยฟัง ไม่เคยฟัง ให้แม่เอาโซ่มามัดนี่ไว้ เอาไหม เอาไหม จะได้ไม่ต้องไป เอาปะ เอาโซ่มาผูกไว้ที่คอเนี่ย แล้วก็โหยหวนไม่ให้กินอะไรเลย รู้เรื่องไหมเนี่ย ขานี่เด่ไว้อย่างเงี้ย นี่ทำโทษ นี่ทำโทษ เสือมานี่มา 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 มา เสือมานี่มา มาหาแม่นี่มา มาทำโทษเจ้านิ่มมา เนี่ย ทำโทษพี่นิ่มเนี่ย นะ ทำโทษพี่นิ่มเนี่ย ทำโทษพี่นิ่มป่ะ ดมตูดพี่นิ่มไง ดมตูดพี่นิ่มไง ฮะ ฮะ เสือเนี่ย ดมตูดพี่นิ่มดูสิ ยังไงพี่นิ่มอะ ฮะ พี่นิ่มยังไง ฮะ ไปดมตูดพี่นิ่มมาเฮ้ย ไปดมตูดพี่นิ่มมาเสือได้ไหม ดูตูดพี่นิ่มหอมไงเสือฮะ <laughs> ฮะ โดนเจ้าเสือดมตูดไง โดนเจ้าเสือดมตูดนะ โดนเจ้าเสือดมตูดไง เสือ เสือมานี่มาเลย เสือมา เสือมาดูนิ่มนี่เป็นไรเนี่ย ฮะ เสือ นิ่มโดนลงโทษเนี่ย นิ่มโดนลงโทษเนี่ย เสือ เสือ ฮะ นิ่มโดนลงโทษแล้วเสือล่ะ ฮะ เจ้าเสือล่ะ โดนลงโทษไหม เสือไม่โดน แล้วเสือเฝ้าบ้าน เสือเฝ้าบ้าน เสือไม่โดน ไม่เหมือนพี่นิ่มเนาะ พี่นิ่มจะโดนลงโทษ เพราะพี่นิ่มไม่เฝ้าบ้านเลย พี่นิ่มจะหนีเที่ยวอย่างเดียวเลย พี่นิ่มจะหนีเที่ยวอย่างเดียวเลยนะเสือนะ นิ่มเอาป้า เอาเสือป้า เอาเสือไปหาพี่นิ่มปะ หาพี่นิ่มปะ นี่ อ่ะ ไป หาพี่นิ่มนั่นเลยไป ไปจัดการดิ พี่นิ่มนี่ยังไงเนี่ย พี่นิ่มนี่ยังไงเนี่ย <laughs> ฮะ ไปจัดการพี่นิ่มเลยไป พี่นิ่มไม่อยู่นี่ไป ไปจัดการเลยไป อ่ะ ไป ไปจัดการพี่นิ่มเลยไป จัดการเลย พี่นิ่มเป็นทำไมไม่อยู่บ้านนะงั้นฮะ พี่นิ่มเป็นไรทำไมไม่อยู่บ้าน <laughs> พี่นิ่มเป็นไร พี่นิ่มติดเที่ยว พี่นิ่มติดเที่ยว จะโดนแม่ดุอยู่อย่างนี้ แม่จะดุพี่นิ่มทุกวัน แม่บอกไม่ให้ไป ไปมาแล้วก็ปลอกคอก็หาย ไปมาแล้วก็ซุกโทรมมาเลย ทำไมมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นฮะ บอกแม่มาสิ มันมีอะไรตรงนั้น เป็นยังไง แม่บอกไม่ให้ไป หน้าตานี่นะ หน้าตานี่นะ หน้าตานี่ยังกับดาราเลยนะเนี่ย หน้าตานี่ยังกับดาราเลยนะเนี่ย สวยนะเนี่ย สวยนะเนี่ย ไอ้หนูสวยปะ <laughs> หนูสวยนะเนี่ย นะ นะนิ่มนะ จะนิ่มสุดสวย <laughs> นิ่มสุดสวย เสือล่ะ เสือล่ะ อาจจะเสือสุดหล่อ เสือสุดหล่อ หล่อจัด โอ้ย หล่อจัด หล่อจัด แน่ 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 เสือสุดหล่อ นี่คือหล่อเกิน ทำไม จะทำไมแม่ ฮะ จะทำไมแม่ หล่อเกิน เสือหล่อเกิน หล่อเปล่า เสือหล่อหรือเปล่า หล่อเกินครับ หล่อเกินใครครับ เจ้าเสือครับ